สวัสดีครับผมแจ็ค
สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตน้อยคอยรักครับนี่
ก่อนนึกเอาครับ
ก่อนครับ
สวัสดีครับผมอาร์มครับ
ผมจะมาขึ้นมะขามสู้พี่น้องกินนะครับเนาะ
ขาขึ้นเลยพี่อ่าน
คนขึ้นนะสองคนครับ
เอาไทย
มะขามสมนะครับเนาะ
ผมเป็นนัก
นักปีนป่ายนะครับเนาะ
แตนตัวน้อ
ขึ้นมือหนึ่งครับ
ยานแตน
เอ้ยห่างหนุก ครับ ท่านผู้ชม
บรรยากาศจะน่านะครับเนาะคุณ
อู้เฮ้ย แตนยานนี่
เขาเขียวงาม
ตอนกูโดด
นี่ครับบรรยากาศทึ่งกกไม้นะครับเนาะกำลังขึ้นครับสองคนนี่ครับผู้ปีนป่ายครับ หล่อเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือปีนบักขาม กำลังเปลี่ยนครับบักขามหน่อยครับ
ว้ายนั่นเด็มันออกมาแล้ว ก็ไป ว้าย
หามันละ ยันเขายัง
กูเห็นแล้ว
วงไหนเด็กน้อยครับ
หยอง
น้อยเดียวครับ
เดี๋ยวขึ้นอีกไหมครับ
เบิ้งแตน พวกนี้ไม่แตนนะครับขาค่ายครับ
เอาถุงนี่ครับถุงนี่ครับถุงใส่มะขามนะครับ
ลูกส่งกันไหนครับ
โอ้เพิ่งส่งมาครับ ไปกินมะนาวครับวันนี้
นี่ดอกครับ เจอกันผู้ชมครับ ผมตกปีนถึงหมดเป็นปลายครับ
จะหน่อยหน่อยเนาะยังไง
ลังนกแท้ครับพี่น้อง
ลังนึกแท้ ลังนก คือประกาศเนาะ
บรรยากาศนะครับทุ่งหญ้า อันแสนสีเขียว มีหอดเจียงปลาพี่น้องนี่ที่หน้าครับ
คนไป
เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนกินในเมืองเลยครับพี่น้อง
ไป
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องอาร์ตน้อยคอยรักนะครับเนาะนี่คือ
สวัสดีครับผมอาร์มคนเก่าคนเดิมกันครับ
ผมก่อนคือเก่าครับหน้าหมออาบใส่เสียตะเกาเก่าครับ
มาครับกินมะขามพี่น้องขามหน่อยขามหน่อยขึ้นมา
แต่แหวนนะครับเนาะ พ่อแตนก่อนครับ เกิดมันตอดครับ
เจียวผงนะครับเนาะโอ้
พอดังแล้วครับ บัตร
โอ้ยสมดีครับพี่น้อง
สุดปล่อย
บรรยากาศที่น่านะครับเนาะ
เดี๋ยวลองคลิปแล้วห่างแต่ในเบื้องนะครับ
กำลังเริ่มใหญ่บักขาม เวลาสังเกตเขาพอดีก็มีใน
ไม่ได้กินแต่ดองนะ ดองมะขาม
เนี่ยหน่วยกำลังซ้ำนี่นะครับพี่น้อง กำลังพอดีกินครับ
อ่าฮะ พอดีกิน
หมดกระไรเอ้ย สม ส่งมาได้บัด
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเนาะ
กดแชร์ครับ
กด ติดตามครับ
สำหรับคลิปนี้ผม3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ